นี่มาจากช่องไหนคะ เราทำเพื่ออยากให้เด็กเข้ามา เพราะว่าหลายโรงเรียนในชนบทติดต่อมาเพื่ออยากจะมาทัศนศึกษานี้ งั้นถ้าอยากมาจริงๆ หรือ เอ่อเขาอยากมาแบบเออถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ขอมาได้ไหม
สิงโตแอฟริกานะ
ใช่ค่ะ สิงโตขาวมาจากแอฟริกานำเข้า เพราะว่าตรงนี้เราจะเลี้ยงเป็นของเราอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้มี setting อะไร เดินไปเดินมาจะมีสัตว์แบบข้ามหน้าหลายตามาตรงนี้จะไม่ออกมาแต่ว่าสิ่งที่เรามีอยู่ตรงนี้หลักๆก็คือ แล้วเราเอามาเอามาป้อนนมเองอันนี้หนึ่งปีเจ็ดเดือนค่ะ
อันนี้หมูกระโดน
อี อันเนี้ย
แอคเลยกัน
อ่าที่มาที่ไปของที่นี่ครับคือจุดเริ่มต้นครับเราเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วแล้วก็ชอบสัตว์อยู่แล้วครับแล้วก็เออที่เกิดไอเดียเปิดให้คนเข้าชมฟรีครับเพราะว่าคือทางเราครับรักเด็กและชอบเด็กอยู่แล้วครับก็เลยเกิดไอเดียว่าอ่าเปิดให้เด็กเข้าชมฟรีดีกว่าให้มาทัศนศึกษาอะไรประมาณเนี้ยครับผมอ่าที่ผ่านมาครับเปิดหนึ่งอาทิตย์ครับเจ็ดวันอ่าผลปรากฏว่าเจอเคสแบบผู้ปกครองไม่ดูแลเด็กครับทำร้ายสัตว์บ้างแล้วก็ อ่ารังแกสัตว์อุ้มสัตว์แรงดึงหางสัตว์ดึงหางปีกนกอะไรเงี้ยครับพี่
ครับ
ครับผม
มันก็เลยทำให้เราแบบทำใจไม่ได้
ใช่ครับผมแล้วก็มีเคสหนึ่งเลยหนักๆเลยก็คือเคสที่อ่าเอาข้าวเหนียวครับถุงข้าวเหนียวที่กินนะครับหมูปิ้งอะครับแล้วก็โยนในไปในในในกรงเต่าครับผม อ่าใช่ครับตัวนี้จะปิดถาวรครับแล้วก็จะรับแค่อ่าโรงเรียนชนบทอะไรอย่างเงี้ยครับให้เขามาติดต่อแล้วก็ให้เขามาทัศนศึกษาครับผม อ่าพอดีผมจะฝากถึงอ่าผู้ใหญ่ครับก็แค่เวลาไปเที่ยวสถานที่อื่นๆหรือไปสถานที่ที่แบบเขาเปิดให้เข้าชมเงี้ยก็ดูแลลูกหลานครับแล้วก็บางทีคือ กฎกฎที่เขาตั้งไว้ครับคือถ้าเกิดเราไปแหกกฎอะครับมันก็ มันก็จะทำให้คนอื่นแบบพลาดโอกาสแล้วก็ไม่ได้มาเที่ยวอะไรประมาณนั้นครับ ครับผม